มาดูไก่ยามเย็นกันนะครับผม ครับผม สายหยกคีรีนะครับผมตัวนี้ สอมีสุวรรณครับ เยียสอมีสุวรรณนะครับสามตัวนี้ หยกคีรีบวกเท้า35,000นะครับผมของหนุ่มโรงหมี่ ไกลๆนู้นครับ9 ล้านนะครับผม9 ล้านบิ๊กกัปนะครับผมตัวนี้9 ล้านบวกบิ๊กกัปนะฮะ ไก่ยังเด็กอยู่เลยนะครับ ตัวเขานู้นนินจานะครับผม บวกรอนนี่ พระจันทร์เสี้ยวนะครับผมสามสายนะครับตัวนู้น ให้อาหารกันนะครับ เอาสู้กันเฉยนะครับผมเอานี่ครับผมนี่ เอาสู้กันเฉยเลยครับผม นี่ครับผม ตัวเขา สายรอนนี่นะครับผม บวกนินจาบวกพระจันทร์เสี้ยวนะครับผม ตัวเขานะครับสู้กันเฉยนะครับปกติไม่สู้วันนี้สู้กันเฉยนะครับ โอ้โห โดน คว่ำเลยครับผมอุ้ย คว่ำเลยครับ